ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Day ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม 2566 สำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ เกิดในช่วงวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายนค่ะ ราศีสิงห์นะคะ การงานเนี่ยมีความมั่นคง พักนี้งานเข้ามาเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าทำได้สบายไม่กดดันเลยค่ะ ใช้วิธีการจัดการลำดับงานต่างๆไปทีละชิ้นจนงานเนี่ยผ่านไปได้สำเร็จ แต่ถ้ายังไม่ทันอีกนะคะ แนะนำให้หาทีมงานมาช่วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าหาคนเพิ่มก็จะได้คนที่ตั้งใจทำงานได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ คนที่ฝึกงานอยู่หรือว่าตำแหน่งระดับต้นๆนะคะ มีโอกาสจะได้บรรจุหรือว่าเลื่อนขั้นค่ะ คนที่หางานอยู่ก็จะได้เริ่มงานใหม่นะคะ คนที่อยากทำกิจการส่วนตัวช่วงนี้เริ่มได้เลยค่ะ การเงินเนี่ยนะคะ การเงินมั่นคงมากๆ รายได้ดี เพราะว่ามีงานที่ดีแล้วก็มั่นคงค่ะ อาจจะได้เงินพิเศษจากจุดที่ไม่เคยคาดคิดด้วยนะคะ ได้เงินหรือว่าผลตอบแทนจากการเข้าไปจัดการเรื่องของผลประโยชน์ของตน หรือว่าของผู้อื่น การทำเอกสารสัญญาอย่างรัดกุม การฟ้องร้องคดีความนะคะ การจะทำอะไรเนี่ยควรรอบคอบอยู่เสมอค่ะ ถ้ามีการตัดสินใจจะเป็นไปอย่างยุติธรรม ด้านกระแสการเงินนะคะ จะเข้าเร็วออกเร็วนิดนึงนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะจะจัดการระบบการเงินอย่างชาญฉลาด จะได้ทำให้มั่นคง แล้วก็เงินตรงนี้งอกเงยขึ้นด้วยค่ะ ความรักนะคะ ใครที่โสดอยู่จะพบรักจากการเดินทางค่ะนะ แล้วก็ใจตรงกันก็ลุยได้ยาวๆเลยนะคะ ถ้ามีคนแอบชอบคุณนะคะ แต่ว่าเราไม่ชอบควรจะบอกไปตรงๆเลยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหาตามมาค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วช่วงนี้อาจจะมีติดขัดเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะคะ ควรจะใจร่มๆให้อภัยกันไวๆ ควรระวังนะคะ การทำอะไรใจเร็วใจด่วนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องแย่ๆขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ต้องระวังคำพูดให้มาก ถ้าคู่เราทำอะไรดีๆให้เรานะคะ เราก็ต้องตอบคืนเขา ไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะน้อยใจค่ะสุขภาพนะคะ หมั่นทำจิตใจให้เบิกบาน ความเบื่อหน่ายแล้วก็หมดไฟนะคะ ทำให้เบื่ออาหารแล้วก็นอนไม่หลับนะ ควรทำกิจกรรมท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูจิตใจ บางทีธรรมะก็ช่วยได้ด้วยนะคะ ข้อควรระวังนะคะ การไว้ใจผู้อื่นมากจนเกินไป อาจจะนำภัยมาสู่ตัวเองได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำงานสำคัญเนี่ยก็ควรจะลงมือทำด้วยตัวเองค่ะ เคล็ดลับเสริมดวง ให้เสริมดวงนะคะ ด้านมิตรภาพ เช่นการสนับสนุนการช่วยเหลือต่างๆ ก็ควรจะใช้ดอกกุหลาบสีแดง 6 ดอกตกแต่งห้องทำงานหรือว่าห้องนอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชม ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกดติดตามช่อง Lucky Day ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ